มันขึ้นหลังหนูด้วย อุ้ยเอาไว้มันจะกัด
ฮะไม่กัดหรอก
ตัดผมน้องตัดผมตา มันพยายามล้างหาเหาเหมือนลิง มันมีลิงตัวที่พยายามหาเหาหนูด้วย
เอาไปเกาะหนูไหม
โอ้โหมันกดตรงนี้
อ่ะเอาเกาะดีไป
กลัว มาโดนผมหนูมากเลย
อ่ะเกาะไป
เอาป่ะ
ทำไม
เอาป่ะ
ไม่เอาตรงแขนถ้าตรงผมนี่เดี๋ยวก็ มัน
ยุ่ง
น่าจะไม่ขึ้นใส่ผมหนูแน่
หืม
เอาเกาะเอาเกาะทำงี้ทำงี้ครับ
เอา
เออ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นตรงปากมาเลยตรงปากมาเลยลูก เก่งมากเก่งมาก
ไม่เอาด้วยนะ
<laughs>
ตามานี่หน่อย
อ่ะ
ว้าวเฮ้ย
เออ
โอ้ ยใครก็ได้ ฉันเจ็บนะฉันเจ็บนะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บลูกไม่เจ็บมันไม่กัดหรอก
โอ้โหกำแรงมาก
มันเกาะเฉย
หนูเพิ่ง รู้ ตอนนี้นะคะ เรียกพ่อหนูหน่อย
ๆเด็กหัวหยอง
อุ้ยอย่าค่ะไปบอกพ่อค่ะ
อ๋อกัดหูกัดหู
ไม่เอานะกลัว
เอาเต้าล้างไปเลยเต้าล้าง เอาเต้าล้างไปเลยมันจะได้
ให้มันเกาะอีกรอบอะสนุกดี
อ่ะ
เอาเต้าล้างไป
อึ๊บ
เอาเต้าล้างไป
นั่นแหละ
เอาเต้าล้าง เป๊ะ
<laughs>
เอาเต้าล้างไปเลย โอ้
เฮ้ยไปไหนลูก
เฮ้ยอยู่ไหน
ไปไปไปเราออกไปกัน
มันอยู่บนหัว
เอาเข้าร้านไม่ได้ลูก
โอ้โห โอ้
มีลูกค้าอยู่
ดูแขนหนู
ไม่เป็นไรหรอก
ไหน
<laughs>